ปาปริญญาเป็นพระบวชใหม่ไม่ได้ตั้งใจบวชแทนบุญคุณคำสั่งย่าว่าหลังหลานบวชอยากจะถอยปอร์เช่คันใหญ่ให้เอาความอยากได้เป็นที่ตั้งไว้ก่อนไม่ได้สอนคำสอนในพระธรรมใดๆก็ใช้ชีวิตเสเพลมาอย่างไรก็ยังใช้ไปเหมือนเดิมอย่างเก่าพอบวชเข้าวันที่สามน้ำกามยังไม่ทันได้หลั่งไหล คิดถึงเรือนร่างนารีสุดใจทนไม่ไหวแล้วโว้ย คุยดังโดอาบดิโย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 คุยดังโด อาบดิโยเฮ้ยแค่คุยแข็งก็อาบัติแล้วเหรอวะยังยังฟังก่อน ปริญญาบนไม่ได้ไม่เท่าไรหัวใจว้าเหวโหยหากังหนักทนไม่ไหวชักว่าวแก่ขัดเอาบอสังฆาทิเศษ ความจันไรกินหัวเลยเบอร์นึกขึ้นมาโทรหากันสิบริการอะไรถึงกุฏิมีปัจจัยพร้อมจ่ายทุกบาททุกสตางค์ความอยากเข้ามาทางโถม กิเลสราคะควบคุมตัณหาหมดสิ้นกันแล้วเพศบรรพชาปาราชิกไปเลยไอ้เหี้ยควยดังโดอาบดิโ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 ย ความเป็นคนมันจะสูงแท้สุดจะตัวทำก็จนไรในพระเรื่องนรกลงทัณฑ์ความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวทำก็จนไรในพระเรื่องนรกลงทัณฑ์ มนุษย์โซเซ อามะพันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเยมนุษย์โซเซ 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 อามะพันเตเอ้ยคนนี่หวานกูก็ด่าได้ดิยาเย็ดคุยดังโดอาบดิโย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  ความเป็นคนมันจะสูงแท้สุดแต่ตัวทำคนจันไรในพระเหลืองนรกลงทันความเป็นคนมันจะสูงแท้สุดแต่ตัวทำคนจันไรในพระเหลืองนรกลงทันอยู่ที่ตัวทำคนจันไรในพระเหลืองนรกลงทันความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวทำคนจันไรในพระเหลืองนรกลงทันอาบดิโย